ธรรมะสวัสดีครับวันนี้ผมมาที่วัดขุนเขาพนม พรหมคีรี มาที่เจริญรอยตามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทรงผนวชและปฏิบัติธรรมอยู่ณสถานแห่งนี้นะครับชื่อว่าวัดขุนเขาพนมสถานแห่งนี้เป็นโบราณสถานและก็เป็นถ้ำ ที่สวยงามมาก นะครับที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติธรรมณที่นี้ การบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีสองแบบก็คือ อามิสบูชาและปฏิบัติบูชา องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรง ใช้การปฏิบัติบูชาเป็นแนวทางในการเข้าถึง ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ เราก็จะได้เจริญรอยตามพระองค์ท่านนะครับจากการปฏิบัติก็คือเป็นภาวนามยปัญญา ภาวนามยปัญญาคือการเข้าถึงปัญญาโดยการประพฤติปฏิบัติเท่านั้น นะครับธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเข้าถึงโดยการปฏิบัติวันนี้ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านก็เจริญรอยตามโดยการประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน นะครับ ซึ่งเป็นส่วนของ การศึกษาพระพุทธศาสนาปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทนะครับ ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิวินยูชนรู้ได้เฉพาะตน ฉะนั้น เราและท่านโชคดีที่ได้มาสถานที่นี้เป็นที่ ปฏิบัติธรรม อันสูงส่งมีความ เขาเรียกว่ากายวิเวกสงัดกายจิตวิเวก สงัดจิตนะครับตาม รอยของสมเด็จพระเจ้าตากสินหรือพระเจ้าตากของเรานะครับ แผ่นดินที่เราอยู่ทุกวันนี้ถ้าไม่มีพระเจ้าตาก เราก็จะไม่มีราชวงศ์จักรี ฉะนั้นเราถือว่าพระองค์ ถึงแม้เป็นคน จีนต่างชาติแต่พระองค์ก็มีคุณูปการต่อประเทศไทย สิ่งหนึ่งที่เราจะ ตอบแทนพระคุณท่านได้ก็คือการกตัญญูรู้คุณต่อแผ่นดิน รู้คุณต่อพระพุทธศาสนารู้คุณต่อชาติ ก็ขอให้พวกเรา ได้ปฏิบัติตาม คำสั่งสอนของพระองค์ท่านและขอให้บารมีของพระองค์ท่าน จงคุ้มครองพวกเราให้มีความสุขตลอดไปสวัสดีครับ